เพิ่งรู้ตัวว่าถูกรางวัลที่หนึ่งสองใบสิบสองล้าน
อยากจะรู้เลยงวดไหนเนี่ยนะฮะเออ
<laughs> งวดที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
หนึ่งกุมภาพันธ์วันนี้อุ้ยรู้ช้าไปห้าหกวัน
ห้าหกวันอพอรู้ช้าไปแต่ไม่เป็นไรเพราะพอรู้แล้วฉลองคืนสิทธิ์ให้ลูกค้าแจกของฟรีที่ตลาดกันไปเลยค่ะ
อุ้ย
นี่ดูบรรยากาศที่แผงมุงได้มุงเบียดได้เบียดนะ
โอ้โห เพราะอะไรเนี่ยฮะแจกฟรีแล้วเหรอฮะคุณนุ่น
แจกฟรีค่ะพ่อค้าขายผักบอกแจกฟรีเพราะเพิ่งรู้ตัวว่าเราถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ได้เงินมาสิบสองล้านแต่ถึงจะรู้ตัวช้าแต่เงินได้เต็มๆนะสิบสองล้านอ่ะ
ครับผม
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ตลาดนัดหน้าสมาคมกลุ่มอาชีพการเกษตรชลบุรีค่ะก็ได้เจอกับพ่อค้าผู้โชคดีคือนายสันอายุหกสิบเอ็ดปีพี่สันเนี่ยบอกว่าขายของตามตลาดนัดมากว่ายี่สิบปีละปกติจะซื้อลอตเตอรี่กับแม่ค้าเจ้าประจำทุกงวด
อืม
ชอบเลขไหนก็ซื้อไม่ฝงไม่ฝันอะไรทั้งนั้นน่ะ
นะ
เอาแล้วไปทำอะไรมาทำไมเพิ่งรู้ตัว นะคะคุณสันบอกว่าก็มัวแต่ขายของอะไรก็เลยลืมตรวจโชคดีเพื่อนลูกชายมาช่วยตรวจให้ตรวจเกือบจะหมดอยู่แล้วเหลืออยู่สี่ใบเอามาถูกไอ้สองในสี่ใบสุดท้ายเนี่ยแหละ
โอ้ฮะ
เขาบอกว่าสิบสองล้านมาแล้วจะเอาไปทำอะไรอะพี่สันแกบอกว่าจะเอาไปใช้หนี้เอาไปปลูกบ้าน แต่ไม่เลิกทำงานนะ
อ่ายังเป็นพ่อค้าอยู่
ยังเป็นพ่อค้าขายของต่อไปแล้วโชคดีเลยครั้งนี้เนี่ยเป็นโชคใหญ่แล้วรับตรุษจีนใหญ่ฉลองปีใหม่จีนกันไปเลยค่ะ
ผมก็คิดว่าไม่ถูกหรอกเพราะว่าผมตรวจแล้วตรวจสองตัวสามตัว แต่หกสองหกหนึ่งหกสองหกสามผมก็ดูสองสามตัวนะ
อืม ครับ
ก็ไม่ถูก
บอกว่าเราถูกรางวัลเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นเราเชื่อไหม
ก็เชื่อมันอยู่มันมันตกใจมันร้องลั่นเลย
อืม ครับ อืม
เราก็เออเป็นไรมันร้องทำไม
อืมอืม
เงียบๆที่อยู่ก็เงียบ
อืม
แต่มันก็ไม่ยอม
เออพี่สันคะคือทำไมถึงต้องให้เราตรวจเองไม่ได้หรอทำไมต้องให้เพื่อนลูกชายมาช่วยด้วย
อืม อย่างมากนะฮะเราก็ซื้อกันฮะสองใบสามใบ
อ๋อ
<laughs> คุณผู้ชมบอกไม่ไม่ไม่คิดว่าคุณตรวจกับคุณนุ่นสองสามใบเยอะเยอะกว่านั้นแต่อยากรู้ฮะว่าปกติงวดล่าสุดเนี่ยซื้อเท่าไหร่ฮะคุณนุ่นฮะ
อ๋อ ร้อยห้าสิบใบอะ
ฮะ
ร้อยห้าสิบใบจ้าตรวจเองคนเดียวไม่ไหวต้องให้เพื่อนลูกชายมาช่วย
โอ้โห
ซื้อเยอะ อ่ะร้อยห้าสิบใบถูกแล้วสองได้มาสิบสองล้านอ่ะอย่างน้อยก็คืนทุนน่ะ
อ่า
แต่คำถามคือแล้วงวดที่ผ่านมาซื้อเป็นร้อยใบแบบนี้ไหมแล้วซื้อมากี่ปีแล้วเนี่ยจนอายุเท่าไหร่เนี่ยหกสิบเอ็ดเนี่ย
เมื่อกี้แอบคำนวณหนึ่งร้อยห้าสิบคูณแปดสิบบาทนะฮะเราถือว่า
อ๋อ เท่าไหร่คะ
หมื่นสองพันฮะคุณผู้ชมมาอ่ะก็ยินดีด้วยนะฮะรู้ตัวช้าแบบนี้ก็เป็นเรื่องดีเหมือนกันนะครับ
อือหือ